ดิฉันนางสาวสุนิสาพุทธศรีนะคะ วันนี้จะมาเปรียบเทียบโปรแกรม cCCT truss หนึ่งจุดเก้าศูนย์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับวิเคราะห์นะคะ กับโปรแกรม CvET truss นะคะ ซึ่งสองโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมสำหรับวิเคราะห์โครงสร้างทั้งคู่นะคะ โดยที่ cCCT truss เนี่ยจะเป็นโปรแกรม สอง มิติ แล้วก็ CvET truss จะเป็น สาม มิตินะคะ โดยถ้าเราจะ render ตัว CvET truss นะคะ เราจะต้องทำการป้อนข้อมูลของ Excel ขึ้นมาก่อนนะคะ โดยที่เราจะได้ค่าของ Excel เนี่ยขึ้นมาจากวิชา Material นะคะ ซึ่งพอเราป้อนข้อมูลในตัว Excel เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการ import ข้อมูลนะคะ เข้าไปในโปรแกรม CvET โดยเริ่มจากกดที่ไฟล์นะคะ import data file ค่ะ แล้วก็กดเลือกโปรแกรมที่เราข้อมูลที่เราทำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะ render ออกมาเป็นรูปร่างสามมิติเลยค่ะ จากนั้นกดกราฟิกนะคะ แล้วก็จะเข้าไปที่ Axial Force นะคะ ซึ่งเราจะได้รู้นะคะว่ามี member ตรงไหนบ้างนะคะ โปรแกรมก็จะบอกเป็นค่า maximum ออกมานะคะ โดยตรงนี้จะมีเป็นค่า สี่ แล้วก็เอ่อ member ที่ สี่ แล้วก็ member ที่ สี่สิบสาม นะคะ จากนั้นกดออกค่ะ กดเข้าไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ export result file นะคะ จะมีการ render ตัว Excel ขึ้นมานะคะ จะเป็นค่าจากการคำนวณของแต่ละชิ้นส่วนนะคะ จากนั้นมาทำตัว cCCT truss นะคะ โดยที่เราจะป้อนข้อมูลตัวนี้ลงไปนะคะ ข้อมูลควบคุมค่ะ จะมี สิบเจ็ด จุดต่อ สามสิบเอ็ด ชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็ถึงหน้าตัด โดยตอนนี้คือเราได้สร้างทุกอย่างไว้หมดก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะนะคะ พิกัดจุดต่อค่ะ แล้วก็ไปที่จุดยึดรั้งนะคะ จะเป็นที่จุดที่ หนึ่ง นะคะ เป็นตัว pin นะคะ แล้วก็จุดที่ เก้า เนี่ยเป็น roller จากนั้นเป็นชิ้นส่วนค่ะ ก็จะป้อนชิ้นส่วนไปให้ครบนะคะ จากนั้น ไปที่ป้อนข้อมูลค่ะ กดประมวลผลวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ติ๊กทุกอย่าง กดออกนะคะ แล้วก็คลิกที่ดูที่ผลลัพธ์ ดูระยะเคลื่อนตัวค่ะ แล้วก็มาดูที่แรงชิ้นส่วนภายในนะคะ ตรงนี้เราจะได้ค่าแรงชิ้นส่วนภายในออกมานะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกับค่า Excel ของตัวโปรแกรม CvET นะคะ โดยที่ของเราตรงนี้ ค่า max ของเราจะได้เป็นลบ หนึ่งจุดห้าแปด นะคะ ซึ่งของเราก็จะได้ค่อนข้างตรงนะคะ กับตัวของเอ่อโปรแกรม cCCT truss นะคะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนที่ สี่ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาชิ้นส่วนที่ สี่ ก็จะได้ตรงนี้ออกมาเป็น หนึ่งจุดหกห้า นะคะ ซึ่งค่า max ของเราจะได้เป็น สิบห้าจุดเจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่ตรงนะคะ ไม่ค่อยใกล้เคียงด้วยเนื่องจากแอปนะคะ มันมีความต่าง เพราะว่า cCCT truss เนี่ยเป็นแบบ สอง มิติ แล้วก็ตัว CvET truss นะคะ เป็น สาม มิติ ค่าก็เลยยังไม่ตรงนะคะ จากนั้นเราจะมาดูที่แรงปฏิกิริยานะคะ แรงปฏิกิริยาของเราเนี่ยจะได้ สี่จุดห้า นะคะ เรามาดูของตัวนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะได้ สี่จุดห้าศูนย์ เหมือนกันเลยนะคะ ทั้ง สอง โปรแกรมค่ะ มีความตรงกันเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นแรงปฏิกิริยา